สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเขตบางพลัด ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารขีตราชนครินทร์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิตรุ่นที่สี่และดุริยางคศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่เจ็ดจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการที่บัณฑิตทั้งหลายได้สำเร็จการศึกษานอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความอดทนภาคเพียรและมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จตามหลักสูตรแล้วยังแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนเป็นบัณฑิตจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาล้วนมีความสามารถเป็นพิเศษในศาสตร์การดนตรีด้วย ความสามารถทั้งนั้นเป็นเครื่องมืออันสำคัญยิ่งในการสร้างสรรค์ผลงานอันงดงามของแต่ละคนและสร้างประโยชน์สุขให้แก่ตนเองและสังคมแต่เนื่องจากในปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วบัณฑิตจึงต้องพัฒนาตนเองให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงด้วยเพื่อส่งเสริมความสามารถในการประกอบกิจการงานและการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ หากบัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนเองสังคมและประเทศชาติสืบไป หลังจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีโดยศาสตราจารย์ชาร์คมอโรผู้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นักศึกษาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาและนักดนตรีรับเชิญจากมหาวิทยาลัยศิลปะนานจิงได้แก่บทเพลงมาแมลอยนายมอริสราเวลเป็นผู้ประพันธ์สำหรับเปียโนคู่บทเพลง Hungarian Dance นายโยฮันเนสบรามเป็นผู้ประพันธ์และเรียบเรียงสำหรับวงเครื่องสายสี่ชิ้นบทเพลงขิมฮังการียนโดยนายอภูดมเกษมสถิตสถาพรและบทเพลงซีเซียนซาหญิงศาสตราจารย์เหรินเจียเป็นผู้ประพันธ์นายธนสิทธิ์สิริพานิชเป็นผู้เรียบเรียงสำหรับกูเจิงและเครื่องกระทบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานเปิดบ้านมูลนิธิแสงสว่างสู่ทางฝันมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ทรงเปิดงานเปิดบ้านมูลนิธิแสงสว่างสู่ทางฝันซึ่งมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคมนี้เพื่อเผยแพร่พันธกิจและกิจกรรมสร้างสรรค์ของมูลนิธิที่สร้างแรงบันดาลใจและความเข้าใจในชีวิตของผู้พิการทางการเห็นผ่านศูนย์การเรียนรู้ที่มองเห็นด้วยตาสัมผัสได้ด้วยใจ และจัดแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเพื่อให้สังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะด้านต่างๆสำหรับคนตาบอด จากนั้นทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแสดงประวัติมูลนิธิและวิวัฒนาการด้านการศึกษาของคนตาบอดจากจุดเริ่มต้นของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพไปจนถึงอัตลักษณ์ผ่านการถ่ายภาพที่ทรงคุณค่าและการแสดงสภาวะอากาศแบบฮอตรูมและกรีนรูมที่เป็นนิทรรศการการเรียนรู้สำหรับคนปกติและผู้บกพร่องทางการเห็นซึ่งภาวะโลกร้อนปัญหามลพิษที่ทำให้เด็กพิการมากขึ้น กิจกรรมเพื่อช่วยเหลือโลกและพลังงานสะอาดต่างๆรวมถึงเกมรูมซึ่งเป็นบอร์ดเกมแรกของโลกที่คนปกติและผู้บกพร่องทางการเห็นสามารถเล่นร่วมกันได้เป็นเกมคัดแยกขยะเพื่อตระหนักรู้ในการช่วยโลกได้อย่างยั่งยืน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพศิลปินและการทำกิจกรรมศิลปะของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ซึ่งวาดภาพผ่านการสัมผัสเบรลจุดต่างๆรูปร่างรูปทรงและระบายสีตามอารมณ์ความรู้สึกของสีนั้นๆเช่นสีแดงให้ความรู้สึกร้อนแรงสีฟ้ารู้สึกเย็นสีชมพูรู้สึกสดใส สีขาวรู้สึกสงบนิ่งและสีดำรู้สึกลึกลับ กิจกรรมการพับเหรียญกระดาษสาโปรยทานการทำตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์และสื่อการเรียนการสอนในวิชาต่างๆอาทิวิทยาศาสตร์พละและการงานอาชีพ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีสากลของนักเรียนที่บกพร่องทางการเห็นในเพลงชะตาชีวิตบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและการแสดงดนตรีไทยเพลงชื่นชุมนุมกลุ่มดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นทอดพระเนตรห้องลิปหลุยเครื่องแปลงอักษรเบรลภาษาไทยสำหรับการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์จัดการอักษรเบรลลิปหลุยซึ่งเป็นตัวกลางในการเชื่อมโลกของคนปกติและใช้อักษรปกติเข้ากับโลกของคนตาบอดที่ใช้อักษรเบรลให้เข้าถึงซึ่งกันและกัน มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ให้ความช่วยเหลือผู้มีความบกพร่องทางการเห็นโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา ในด้านการศึกษาและการพัฒนาสมรรถภาพความรู้ความสามารถรวมทั้งให้รอบรู้ในวิวัฒนาการและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยเพื่อดำเนินชีวิตได้เช่นคนปกติทั่วไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรและทรงรับพิธีสืบพระชะตาหลวงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายผ้าไตรพระราชทานแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์พิธีสืบพระชะตาหลวงที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรและทรงรับพิธีสืบพระชะตาหลวงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตราธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเจ้าคณะใหญ่หนเหนือร่วมกับคณะสงฆ์หนเหนือชนชาติพันธุ์ล้านนาและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีสืบชะตาเป็นศาสนพิธีกรรมของล้านนาในภาคเหนือที่สืบทอดกันมายาวนานได้แก่ลำพูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่และน่าน คำว่าสืบเป็นภาษาล้านนาแปลว่าต่อให้ยาวขึ้นสืบชะตาจึงหมายถึงต่ออายุต่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ซึ่งมีเครื่องใช้ในพิธีการอยู่หลายประการซึ่งชาวล้านนาปฏิบัติเป็นธรรมเนียมประเพณีกันมา ซุ้มสืบพระชะตามีคณะนายช่างและผู้มีฝีมือจากเชียงใหม่ร่วมกันตกแต่งรวมทั้งไม้ค้ำเป็นไม้ค้ำต้นโพใหญ่ตามธรรมเนียมล้านนาประกอบด้วยเครื่องสักการะต่างๆอาทิช่อตุงซึ่งตุงตามประเพณีโบราณจะบูชาพระรัตนตรัยด้วยพระคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกพระธรรมสามสิบแปดพระสงฆ์สิบสี่รวมหนึ่งร้อยแปด ด้วยเนื่องในพระราชพิธีสมมงคลจึงจัดเครื่องสักการะทั้งหมดอย่างละ หนึ่งพันแปดร้อย นอกจากนี้ยังตกแต่งซุ้มเป็นรูปพญานาคราชสัญลักษณ์ปีมะโรงปีพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีดอกรวงผึ้งต้นไม้ประจำพระองค์และดอกดาวเรืองต้นไม้ประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ